มาออกแล้ว ขณะนี้ สองเกลอ เป็นขณะนี้สองเกลอเป็นตัวนำคู่กับเพชรพรหมไปสี่เพชรพรหมผ่านมาเป็นตัวนำสองเกลอเป็นตัวที่สองหนุ่มโกเบที่สามถัดไปเป็นไหมไทย ที่โค้งไปสามขณะนี้ เพชรพรหมยังเป็นตัวนำสองเกลอเป็นตัวที่สองไหมไทยที่สามถัดไปหนุ่มโกเบน้องปัน ที่โค้งไป16ทางตรงขณะนี้เพชรพรหมยังเป็นตัวนำไหมไทยเป็นตัวที่สองหนุ่มโกเบที่สามถัดไปเป็นสองเกลอฟาโรสมัย ขณะนี้เพชรพรหมยังเป็นตัวนำไหมไทยเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ไหมไทยผ่านมาเป็นตัวนำลาไหมไทยเป็นตัวนำเพชรพรหมเป็นตัวที่สองฟาโรสมัยที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่3ไหมไทยหมายเลข3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 0.80 วินาที ลิฟฟอร์เกตหมายเลข4ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 1.30 วินาที เพชรพรหมหมายเลข1ชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 1.36 วินาที น้องปั้นหมายเลข5ชนะที่ 4 เวลาวิ่ง1นาที 1.45 วินาที